สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋าในช่องยูคานะคะ วันนี้น้องจ๋าเอาเก๋ง Honda City มาให้ชมนะคะคันนี้ในปี 2020 เลยนะคะท่านผู้ชมเป็น 1.0 ตัว S หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเอง ราคาถือว่าดีพอสมควรนะคะ ราคาเพียง 389,000 บาท ซึ่งคันนี้นะคะไมล์วิ่งใช้งานไปเพียง 18,000 กิโลนะคะ ซึ่งเป็นรถมือเดียว ขับดีๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าน่าใช้นะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Vios เนี่ยนะคะ Vios ยังไม่ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะ ราคานี้แต่ว่าคุณลูกค้าเอา City ไปขับตระกูล H เนี่ยยังไงก็คุ้มนะคะ เพราะว่ารถเดิมมากนะคะ ดูตาไฟสวยๆใสๆนะคะท่านผู้ชม แล้วมาพร้อมทะเบียนแท้ทะเบียนเดิมนะคะ 1687 นะคะ รถไม่เคยชนนะคะ ขอย้ำก่อนรถที่บริษัทเพชรยนต์เราคัดรถเกรด A ให้เท่านั้นเลยนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าคุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้เลย บริษัทเปิดทำการทุกวัน เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพค่ะ น้องจ๊ะจ๋าพามาชมความสวยความเดิมนะคะ คุณลูกค้านะน่าใช้จริง ๆนะคะ ดูฝากระโปรงนะคะ แล้วใครที่ชอบสีขาวอยู่แล้ว แล้วเป็นตัว Honda เนี่ย น้องจ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้ค่ะนะคะน่าใช้สุดๆเลยนะคะ เป็นตัว S นะคะ แต่ได้ล้อเนี่ยยังเป็นขอบกระทะอยู่นะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะไปใส่แม็กจัดทรง เพิ่มเติมสามารถทำได้ เพราะว่ารถของเราที่เราตั้งขายเนี่ยเราเน้นเดิมจะไม่มีการแปลง จะไม่มีการ ตกแต่งจะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีการแก้ไขใดๆเลยนะคะ ก็คือเรียวโรงงานเลยนะ เน้นสวยเน้นเดิมนะคะ คุณลูกค้าดูเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะคะ เก็บข้างเก็บแท้สวยๆนะ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะคะ ลูกค้านะ เพราะเป็นตัวเริ่มต้น แต่คุณลูกค้าได้ก็คือลูกค้าได้ตัวตระกูล H ซึ่ง Honda เนี่ยนะคะ คุณลูกค้าใช้ยาวๆเลยนะคะ และราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ร่วงนะคะ บอกเลยว่าราคานี้ไม่ร่วงแล้วโดยเฉพาะที่ลูกค้าได้รถเดิมๆไปใช้เนี่ยคุ้มค่าสุดๆแล้ว คันนี้นะคะ ราคาค่าตัว 389,000 บาท ลูกค้าอยากได้แบบซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำน้องจ๊ะจ๋าขอคนรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวน์เลยนะ เอารถสวยๆไปใช้งานเลยค่ะเหลี่ยมสันสวยมากค่ะท่านผู้ชม ไฟท้ายนะคะ ก็ออกแบบมาดีไซน์สวยนะคะ สมกับราคา 389,000 บาทจริงๆ รถมีการรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ เอาไปใช้งานสวยๆได้เลยนะ กระจกด้านหลังเป็นลายฝ้านะคะ มาพร้อมกับเสาสัญญาณเป็นครีบฉลามนะคะ สวยนะคะ คันนี้เหมาะกับคนที่งบไม่ได้สูงมาก อยากผ่อนไม่แพง คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,500 บาทนะคะ ใครสนใจติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะ แก็บด้านข้างสวยๆนะคะ นี่นะคะ ดูเหลี่ยมสันตัวรถ อันนี้คือให้ดูรอบคันก่อนว่ารถเนี่ยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ตัวรถสวยเดิม สีนี้ก็ไม่มีกลับนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีกรอ ไม่มาเท่าไหร่ไรต้องขายเท่านั้น ตัว S นะคะ เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะคะ ภายในใหม่กริบเนียนสวย headroom อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบรถไม่มีช้ำนะคะเบาะเป็นเบาะแท้ standard โรงงานนะนี่ นะแผงประตูยังสวยๆนะคะเดิมๆโครงสร้างสวยเดิมใหม่นะคะท่านผู้ชมเอาใครสนใจนะคะ ก็ทักทายสอบถามน้องจ้าจ๋าเข้ามาได้ ตัวนี้นะคะจะได้เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็น push start แล้วเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่มีที่เปิดฝาหลังให้นะ ต้องเปิดจากกุญแจหรือว่าจากภายในเท่านั้นนี่นะคะ ถือว่าได้คุ้มแล้วนะ ราคานี้เนี่ยนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ปุ่ม push start นะคะ ภายในเนี่ยของ Honda City เนี่ยเขาให้กว้างอยู่แล้ว เขาให้ความกว้างอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมดูรายละเอียดตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดค่ะนะคะ แต่ขอย้ำอีกอย่างหนึ่งว่ารถของเราจะมีการ clean ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถจะสวยใสกริบกว่านี้นะคะ ตัวเบาะภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารดูกว้างนะ ใครที่มองหารถเล็กๆ สักหนึ่งคันนะคะ อยากไว้ใช้งานแบบว่าขับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าขับในเมืองสะดวกสบาย เดินทางไกลได้สะดวกสบายเหมือนกันนะคะ คันนี้มันเป็นตัว 1.0 เทอร์โบ พวงมาลัยได้ multifunction นะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะ ไม่ธรรมดานะคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าหน้าจอยังไม่มีกล้องถอยหลังแต่ใครอยากได้เดี๋ยวน้องจ๋าแถมให้นะคะ ตัวรถสวยนะคะแอร์ออโต้เนี่ยสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ คอนโซลเกียร์สวยเดิมมาก นะคะ ห้องผู้โดยสารทั้งคนขับแล้วก็ผู้ ทั้งเบาะหลังเนี่ยก็คือดูกว้างมากนะคะ รถสวยสดใหม่นะคะ ลูกค้าดูได้เลย รถที่บริษัทเพชรยนต์มีการตรวจสอบ inspector ให้ 274 รายการน็อตคานเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอด นี่คือโครงสร้างเดิมสวยๆค่ะ แต่น้องจ๋าอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมรถตัวจริงมากกว่านะคะ นี่มีปุ่ม push start ให้อยู่จุดนี้นะ สนใจเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องจ๋าจะเปิดนะคะ ในส่วนของฝาท้ายให้ดูนะ เปิดฝาท้ายให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่ารถเดิมนะ สวยจริงนะคะ น่าใช้จริงค่ะรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ รถอยู่ที่ศรีไทย 68 อุ้ยฝาท้ายสวยมากนะคะ ฝาท้ายสวยนะ โอ้ย มีใบมงใบไม้ไว้ด้วย ลมแรงนะคะ ช่วงหน้าแล้งอ่ะนี่ หน้าฝน นะมีลมนี่ พวกซ้ายสวยนะคะน็อตเดิม รายละเอียดเดิมโครงสร้างเดิมค่ะท่านผู้ชม เรารับประกันโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีกอไม้นะล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ สังเกตเลยนะคะ หลุมที่วางล้ออะไหล่เนี่ยจะไม่มีรอยสนิมนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยจะอยู่จุดเดิมลักษณะแบบนี้ ลูกค้าถ้าดูรถมือ2ไม่เป็นสามารถสอบถามติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าแนะนำวิธีการดูรถมือ2ให้ดูนะคะท่านผู้ชมนะแต่ใครจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็คือสามารถทำได้ทุกเงื่อนไข คันนี้เนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวส่วนยางเนาะจ๋าเช็คให้ใหม่นะ ถ้ายางมันเสื่อมสภาพแล้วเนาะจ๋าเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลย นะ ถ้ายางมันเสื่อมสภาพเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเลยน่าจะเสื่อมสภาพแล้วคันนี้ บอกเลยว่าเป็นรถพร้อมขับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์เสียเวลา มาหาน้องจ้าจ๋าก็คือวันเดียวสามารถเอารถขับกลับบ้านได้เลยภายในวันนะคะ ซื้อสดก็ล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ ส่งมอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เชื่อว่าคันนี้รถเดิมจริง มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่ฝาครอบเครื่องสวยเดิมนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์แท้เดิมๆ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะน็อตคานเสาด้านหน้าสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ตัวจริงตรงปกแน่นอนค่ะนะคะ ไม่มีกระแทกมาไม่มีชนมาแน่นอนดูปั๊ม ABS นะคะ แบตเตอรี่น้องจะจ๋าเช็คค่า CCA ให้ใหม่ ก็คือกล้าให้ชมนะคะ เครื่องยนต์สวยๆ สดๆ แบบนี้นะคะพ่ออยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่ารถของน้องก็จะเอามารีวิวให้ชมเนี่ยเดิมจริงๆนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดนะคะ แสดงว่ารถไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ ดูบาร์โค้ดนะคะ ดูกับเครื่องยนต์ยังสภาพเดิมนะคะ รถสวยมือ2คัดเกรดคุณภาพน้องจ้าจ๋าแนะนำให้มาชมที่เพชรยนต์นะคะ เรามีตัวเลือกให้มากกว่า 400 คัน ถ้าเป็นรถเก๋งนะคะ ถ้ารวมรุ่นเลยนะ แต่คันนี้ถือว่าน่าใช้ในเรื่องราคาด้วย แล้วก็ได้ในของตระกูลเฮดด้วยนะคะ ตระกูล Honda ด้วยนะ ใครชอบรถตระกูล Honda ไม่ควรพลาดเลย วันนี้น้องก็จ๋าหยิบมารีวิวเห็นว่าราคามันดีแล้วก็ผ่อนไม่แพง แล้วก็ออกง่าย ออกง่ายจริงนะคะ ขอเพียงลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสไม่ติดแบ็คลิส มีรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของรายได้ได้ แล้วก็มี การทำงานเนี่ยนะคะ ถ้าคนทำงานใหม่จะจ๋าขอผ่านโปรนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตมาคุยรายละเอียดกับน้องจ๋าอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าแนะนำในการขอสินเชื่อให้นะคะ น้องจ๋ายินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตัวรถนี้สวยจริงน่าใช้นะคะ ใครที่ตามน้องก็จ๋ามาอยู่หรือว่าติดตามบริษัทเพชรยนต์เนี่ยขอให้มั่นใจในเรื่องคุณภาพได้เลยนะคะ ว่ารถทุกคันเราการันตีจริงๆนะคะ รถของเราสวยทุกคันนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ